โคตรหนาวเลยนะครับผมหน้าหนาวในเดือนห้านะครับ นั่นไงไปแล้วไปแล้วครับผม อยู่นะครับตัวนี้ ถ้ามีตัวมันน่าจะกัดแล้วนะไม้สองไม้เลย อุ๊ย กัดแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหตัวนี้กัดแบบหายเลยตัวนี้น่าจะมีสามสี่โล สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมมาตกปลานะครับผมตามคลองข้างทางนะครับวันนี้โคตรหนาวเลยนะครับผมหน้าหนาวในเดือนห้านะครับนานๆจะเจอสักทีนะแบบนี้หนาวมากนะครับก็ขับมาแบบมือชามากเลยทำอะไรไม่ได้เลย ยังไม่หายหนาวเลยครับวันนี้ลมก็แรงมากเลยนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่คลองนะครับผมพอดีขับมาเรื่อยๆแล้วก็ลองแวะเข้าซอยมานะครับ เขตนี้รู้สึกจะเป็นเขตบางน้ำเปรี้ยวนะครับผมวันนี้ก็ลองมาเขตบางน้ำเปรี้ยวนะครับรอบนั้นมาก็คันหักไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็ซ่อมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมเลย <laughs> แทบจะไม่แตกต่างจากเดิมครับผมก็ใช้ลองใช้งานแล้วก็ น่าจะได้เหมือนเดิมนะจากที่แบบลองแบบ ลองเขย่าเขย่าดูนะครับ เดี๋ยวลองดูครับวันนี้ว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเวลาออกตกปลามากสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าต้องขายของด้วยนะครับผมก็จะพยายามนะหาผลงานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมลองดูกันครับผมก็ตกปลาช่อนนะครับแล้วก็เผื่อเจอชะโดด้วยนะวันนี้กับ หน้าหนาวในเดือนห้านะครับโคตรหนาว <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผมว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูหมายแรกนะครับแถบๆนี้ก่อน เนี่ยมันเป็น เป็นเป็นแหนนะครับผมแนวป่า ลมแรงอ่ะเราก็หาแบบ หยอดหยอดเคาะๆเอา ตามแนวแนวแหนนี้ก่อน วันนี้ลมโคตรแรงเลยออกมาผิดวันมากๆเลย หนาวมาก หนาว แหมมันสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า เนี่ยผมลองดูฝั่งตรงนี้บ้างนะครับผมแล้วก็ ลองเคาะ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 ดู เช้าเช้า กับไม้จอกแหน น่าโดนครับ เดี๋ยวลองลงไปดู เป็นแนวป่าผักบุ้งครับผม แล้วก็มี ชอกแหนแบบลอยๆบางๆด้วยนะ ลองตีดู มันคลองมันน่ามีชะโดนะ มันเหมือนจะติด มันเหมือนจะ เชื่อมกับคลองใหญ่อะครับ ไม่รู้ว่ามีเปล่าชะโด สงสัยหนาวจัดปลายังไม่ตื่น เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> สวยมากเลย ไม้สวยมากครับ ทางก็ เตียนโล่งมาก ดูหน้าช่องนี้ก่อนเลย ปากท่อ ไม้แหน ไม้ก็สวย ทางก็เตียนเตียน น่าจะโดนบ่อยแหละ ดูแล้ว มันต้องมีดิ มันต้องมีสักตัวแหละ ที่แบบ มัน มันยังไม่เคยโดนอะไรเงี้ย ดูตรงเนี้ยครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า เงียบๆหน่อย เป็นปล่องเล็กๆอยู่ครับ ถ้ามีตัวมันน่าจะกัดแล้วนะ ไม้สองไม้เลย อุ๊ย กัดแล้ว ถ้ามีตัวมันน่าจะกัดแล้วนะ ไม้สองไม้เลย อุ๊ย อุ๊ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อืม นี่ไง มีตัว หืม ติดไม้ ติดไม้ อุ๊ย อุ๊ย ติดไม้ครับ ติดไม้ อืม ใสสวยเลยตัวนี้ อืม ลองปั๊มขึ้นตรงนี้เลยครับ เกือบโล อืม โอ้โห มาแล้วครับผม ตัวแรก มีตัวจริง นี่นะครับผมปลาช่อนตัวแรกนะครับเป็นโลเลยดูตัวสวยเลยครับตัวนี้ กะแล้วมันต้องมีตัวครับมันเป็นช่องแบบเป็นปล่องเล็กๆอ่ะแล้วคนน่าจะไม่ค่อยเข้าไปตีนะนี่ดูนี่ครับผม เต็มปากครับผม Kapom'B ตัวนี้ส่งวิ่งยาวๆเลยนะตัวนี้ โหตัว ยาวมากอ่ะ น่าจะ ประมาณโลได้ครับตัวนี้ ปลาช่อนหน้าหนาวเดือนห้า โอ้โหโคตรหนาววันนี้เนี่ยลมโคตรแรงเลยครับตอนนี้ก็ลมแรงมากนะครับผมแล้วก็รอดแห้วโอ้โหตัวนี้ สุดยอดเลยนี่ Blazon ครับผมแปดสิบหกนะครับ งัดปลิว นี่ก็สาย พี อี ของนับเป็นหนึ่งนะครับผมตองหนึ่ง sticky นะครับเหนียวนุ่มนะครับผมลื่นด้วยตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะตัวนี้โอเค ตัวนี้ตัวแรกเปิดประเดิมด้วยไซส์สวยๆเลยครับผม เนี่ยดู ตัวยาวมากเลยประมาณศอกอ่ะ นี่ Kapom'B เต็มปาก ผมจะลองดูต่ออีกสักหน่อยนะครับไม้เดิม เผื่อมีตัวอีกนะเมื่อกี้ตีไปแค่สองไม้เองใกล้ๆเลยครับเมื่อกี้ มีแดดแล้วค่อยชั่ว อะไร อืม น่าจะมีตัวเดียวครับ หมายแคบๆแบบนี้ เดี๋ยวลองย้ายดูครับไปดูเรื่อยๆครับผม รอดแล้ววันนี้ ลองดูนะครับแถบนี้ น่าโดนอยู่นะลองตีสูงๆดู ตามแนวน้ำตื้นนะครับชายตลิ่งอะไรเงี้ย ปลาช่อนมันชอบอยู่แบบนี้นะครับผม การตกปลาไม่มีอะไรยากครับผมถ้าเรารู้ว่าปลามันอาศัยอยู่ยังไง พฤติกรรมปลาเป็นแบบไหนนะครับมันก็จะง่ายต่อการ หาตัวมัน ยิ่งเจอคลองเล็กๆน้ำน้อยๆเนี่ยครับ มีโอกาสที่จะเจอปลาช่อนสูงเลยนะครับ ไปดูหลุมนู้นหน่อยครับ เนี่ยหมายแคบๆเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีตัวอยู่นะครับผมอุ๊ยโอ้โหกัดลูกปลา เห็นไหมครับไกลๆเลย ป่องเล็กตรงนั้นนะครับ กระโดดกัดเลยนะครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับผมอ๋อมันมีฝูง เป็นฝูงลูกปลาครับน่าจะเป็นฝูงปลาซิวฝูงใหญ่เลยนะครับมันกระโดดขึ้นมากัดลูกปลาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองตีดูนะครับมันน่าจะอยู่แถวๆที่เดิมนะครับ อุ้ยมีเหมือนเหมือนมีตัวพุ่งมานะครับ นั่นนะนะฝูงปลาแตกเลย พอมันโดนปลาช่อนไล่กัดเนี่ยมันฝูงกระจายเลยครับเมื่อกี้ ผมเดาว่ามันน่าจะยังอยู่นะครับผมเป็นพายน้ำขึ้นมาเลยนะครับเป็นฟองอากาศขึ้นมาก็มันไล่ลูกปลาครับลูกปลากระจายเลยเมื่อกี้มันยังคงหากินอยู่นะมันเป็นปลาซิวฝูงที่ไม่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ฝูงใหญ่นะแต่ตัวไม่ใหญ่นะ มันน่าจะต้องการหลายตัวนะครับ ตัวเดียวไม่น่าอิ่มอุ๊ยอุ๊ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงไปแล้วไปแล้วครับผม นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงไปแล้วนั่นไงไปแล้วไปแล้วครับผม อยู่นะครับตัวนี้ไล่กินลูกปลาอยู่ นี่เห็นไหม ผมบอกแล้วว่ามันมีตัวตรงเนี้ย เนี่ยครับไล่กินลูกปลาอยู่นะครับเมื่อกี้ กระโดดกัดลูกปลาตุ้มตามตุ้มตามครับผมเราเห็นตัวมันนะครับผมก็คือเห็นว่ามันเนี่ยไล่กัดลูกปลานะครับเนี่ยท้องอ้วนเลยครับผมน่าจะกินไปหลายตัวแล้วเราไซส์ประมาณสัก สองสาม ขีดนะตัวนี้อ้วนๆเลยครับตัวนี้กัด Kapom'B ครับผมตัวนี้ทะลุเข้าตาเลยนะเดี๋ยว คงต้องเก็บนะครับตัวนี้เพราะว่าปล่อยไปไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะจริงๆไซส์นี้นี่ผมก็จะปล่อยนะครับวันนี้ กะว่าจะมาหาไซส์สวยๆซะหน่อยแต่พอเข้าตาแบบนี้คงต้องเก็บนะครับวันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับผมก็ เนี่ยครับเทคนิคการตกปลาช่อนนะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าเราเห็นมันกัดลูกปลาหรือว่าไล่ลูกปลาเนี่ยให้เราตีย้ำๆนะครับจุดที่มันไล่กัดลูกปลานะครับมันจะอยู่บริเวณนั้นนะครับผมแล้วก็เราเห็นฝูงปลาเล็กๆเนี่ยพวกปลาซิวปลากระดี่หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ลองตีตีดูบริเวณนั้นนะครับอาจจะมีปลาช่อนนะครับเข้ามาไล่กินลูกปลาอยู่นะครับผมพอมันเห็นเหยื่อเราเนี่ยมันก็อาจจะให้ความสนใจนะครับเหมือนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมไล่กัดสามทีเลยนะโอเค แต้มที่สองครับผมเดี๋ยวลองดูต่อนะครับอาจจะไม่ไม่ได้มีตัวเดียวนะช่องนี้ สุดยอดเลย สองตัวแล้ววันนี้ <laughs> ลองลงดู ตรงนี้หน่อยครับ จะตกน้ำไหมเนี่ย <laughs> ยืนโคตรยากเลย ลองดูครับผมเป็นหมายแหนนะครับน้ำสวยอยู่ ช่วงนี้ หมายแหนผมจะเคาะๆหน่อยนะครับให้ ขามันตีแหนแบบแตกๆหน่อย ให้น้ำมันเกิดขึ้นใหญ่ๆนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับผม น่าโดนอยู่นะ หมายปลาช่อนนะ น่ามีตัว ลองดูใต้สะพานตรงนี้นะครับ เป็น แนวน้ำตื้นอยู่นะครับผม เฮ้ย เหมือนจะมีตัวนะ ใช่ไหม น้ำมันแบบแห้งๆ แล้วมันแบบเป็นแอ่งๆ อยู่ใต้สะพานอ่ะ มันน่ามีปลาช่อนนะ ครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมผมมีเวลาแค่ครึ่งวันนะครับก็ได้ปลาสองตัวนะครับผมแล้วก็มีตัวกัดผิดนะแล้วก็มีหมายสวยๆแบบกัดผิดกัดถูกอีกหลายตัวเลยนะครับผมก็ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านไปเตรียมของขายแล้วช่วงนี้ก็ ขอเป็นพ่อค้าก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมอย่าเพิ่งลืมกันนะครับแล้วก็รอติดตามนะครับคลิปใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวจะหาเวลาว่างออกไปให้มากกว่านี้นะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องเดินทางกลับแล้วครับผมประมาณเกือบสองโมงแล้ว <laughs> หาปลายากครับวันนี้เนี่ยลมโคตรแรงเลย ลมแรงมากเลยนะครับผมหาที่ตียากด้วยนะครับแล้วก็น้ำไม่ค่อยดีด้วยนะน้ำขุ่นหลายคลองเลยครับที่ผ่านๆดูนะครับผม เดี๋ยววันนี้กลับบ้านนะครับผมก็ได้ปลาช่อนใหญ่ไปหนึ่งตัวแล้วก็ไซส์แบบ สามสี่ ขีดนะอีกหนึ่งตัวก็ได้กับข้าวครับวันนี้โอเคเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไปละเจอกันครับผม